ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วช่อง Channel Macky Chilly นะครับผม วันนี้ผมจะมาพรีวิวฟุตบอลยูโร U-21 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ระหว่างทีมชาติฮอลแลนด์พบฝรั่งเศสนะครับผม คู่นี้จะเตะเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับผม ถ่ายทอดสดที่ UEFA TV นะครับผม คู่นี้เล่นที่สนามกลางชื่อบอสซิกอารีนานะครับผม มาดูฝั่งกังหันสีส้มดีกว่าครับความพร้อมเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมกุนซือเอิร์ธวินฟานเดอลุยพาทัพอัศวินสีส้มลงสนามล่าสุดถล่มฮังการีไป6-1นะครับผมทำให้พวกเขาริ้วเข้ารอบมาในฐานะแชมป์ของกลุ่ม A โดยมีคะแนนเท่ากับอันดับ 2 เยอรมันและอันดับ 3 โรมาเนียแต่ลูกได้เสียดีกว่านะครับผม ความพร้อมของทีมสำหรับรอบ8ทีมสุดท้ายฟานเดอลุยจะอดใช้งานโคดี้คักโปตัวลุกและเทิร์นสคูปไมเนอร์มิดฟิลด์ตัวเก่งที่ถูกเรียกไปติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วนะครับผมขณะที่ไบอันบ๊อบวี่หอกตัวจี๊ดจากอาแจกมีปัญหาอาการบาดเจ็บจากการซ้อมล่าสุดนะครับผม โดยกุนซือวัย 49 ปีได้เรียกเดวินเลนส์แบ็คขวาวัย 18 ปีเข้ามาติดธงครั้งแรกพร้อมกับเรียกคาสเชียลูอิสและคาวินสเตงกลับมาติดทีมในครั้งนี้นะครับผม ส่วนแกนหลักรายอื่นยังอยู่ครบนำมาโดยสเวนบอตมันกองหลังที่พาริวคว้าแชมป์ลีกเอิงนะครับผมมิเชลแบ็คเคอร์แบ็คซ้ายเปเชแล้วก็รวมไปถึงจัสตินไคเวิร์ด ลูกชายของแพทริกไคเวิร์ดนะครับผมตัวรุกไลซิกต่างพร้อมลงสนามตามเดิมนะครับผม มาดูฝั่งฝรั่งเศสบ้างดีกว่าครับผมตาไก่นะครับผมภายใต้การคุมทีมของซิลแวงลีโปพาทีมลงสนามล่าสุดเอาชนะไอซ์แลนด์มา2-0นะครับผมทำให้ทีมตาไก่เข้ารอบมา ในฐานะรองแชมป์โดยสะดุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นคว้าชัยได้ทั้งหมดนะครับความพร้อมของทีมชุดนี้ลิโปจะอดใช้งานมาเตลเอ็นกูดูซี่นะครับผมกัปตันทีมที่กระดูกเท้าร้าวเช่นเดียวกับเวสลีย์โฟโฟนากองหลังจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมและอเล็กซิสโคลัสมอริสที่ถอนชื่อออกจากทีมไปก่อนหน้านี้นะครับผม นอกนั้นไม่มีปัญหารบกวนเพิ่มเติมนะครับผมพวกแกนหลักอย่างโกลงดักบาประกันหลังเปเชนะครับผมอิบราฮิมาโกนาเต้แข้งป้ายแดงใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับผมรวมไปถึงบูกามารีซูมาเล่ที่มีข่าวเลสเตอร์ต่างของลงสนามเต็มที่นะครับวันนี้ อีกทั้งยังเรียกพวกดาวรุ่งเข้ามาติดทัพเพิ่ม อย่างเอเตียนกรีนในด่านมือกาวของแซงเอเตียนดาโยอุปาเบกาโนที่เพิ่งย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมและ อักเซลดิชาชีประกันหลังโมนาโกนะครับผมเข้ามาติดธงเพิ่มจากรอบที่แล้วนะครับผมมาดูรายชื่อดีกว่าครับผมทั้งสองทีม ฮอลแลนด์มาระบบ 4-1-3-2 นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นคาเยลเชอร์เปนกองหลัง2-4 โกมีเดวินเลนส์ แบชูสเวนบอตมันมิเชลบัคเกอร์ กลางรับมี1คนมีอับดูฮาลอย ส่วนแนวรุก3คนมีคาวินสเตง ดานี่เวอร์ติสจัสตินไคเวิร์ดและหน้าคู่เป็นคาเชลฮูริสกับมายอนบาดูนะครับผมส่วนฝรั่งเศสมาระบบ 4-3-3 นะครับผมมี3ตัวเป็นเอเดนกรีนกองหลัง4คนมีโกแลงด็อกบาเบอร์โนบาเดชิลอิบาฮิมาโกนาเต้อาเดนทูเฟอร์ กลางมี3คนมีโอเลองชูอาเวนีบุคายิซูมาเล่และอุสเนมส์อาอูอาจากลียงนะครับผม ส่วนสามสายหน้าเป็นโชนาตองอีโกเน่ ออสซอนเอดูอาร์และก็อามิลกุยลี่นะครับผมย้ำอีกครั้งว่าคืนนี้น่าดูมาก5 ทุ่มตรงนะครับไม่ดึกมากนะครับผมถ่ายที่ UEFA TV นะครับผม search เลยครับ www.uefatv.com นะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม ใครที่เป็นแฟนฮอลแลนด์แฟนฝรั่งเศสไม่ควรพลาดถือเป็นศึกยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับผมเก่งทั้งคู่ครับชุดนี้U21 ถือว่าตัวโอเคซูเปอร์สตาร์มาอยู่ครับถึงว่าจะมาหมดก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับผม แล้วมาดูกันว่าใครจะเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับผม ไปแล้วนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วนะครับ